เฮ้ยมึงช้ามาเลย
เลี้ยวซ้ายนี่หรือเปล่า
ใช่ใช่
เฮ้ยที่เดิมที่เราอ้อมมาหรือเปล่าเนี่ย
อย่า อย่าลงอย่าลงนี่ลงลงข้างหน้าลงข้างหน้าทางนี้ทางไม่ดีลงข้างหน้า ลงถนนข้างหน้า
เหมือนเซียนมาบ่อยเลยวะ มากับสาวไหน
ฮะ เมียลาวเมียลาว
ว่านุ่มนิ่มไม่ใช่ว่ะนุ่มนิ่มไม่ชอบเที่ยว
มากับเมียลาว
ยังไงสารภาพแล้วทุกอย่างอัดไว้ในวิดีโอ
อืม
เราตรงเลยใช่ไหม
ขับ ใช่ถ้าขับตรงถ้าถ้าลงไปขับตรงไปเลย ไม่ต้องจอด
เข้าได้ชัวร์
เขาได้ชัวร์กระบะลงได้ชัวร์ แต่ลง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 ตามเส้นทางเขาเด้อลงลงมาบอตามเส้นทางเขา
ตอนนี้เราถึงสามพันโบกแล้ว
เฮ้ยระวังรถถอย
ระวังระวังมันถอย
นะครับ
ตรงไปเลย
ถอยเหมือนจะไม่จอดเลย
มีคนบอกทีเราจ่ายสามพัน
ตรงไปเลย
เออจ่ายตังค์ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่เฮ้ยตรงไปเลยไม่อย่าตรงตรงไปเลยตรงเข้าไปเลยเข้าตรงนี้เข้าไปเลย
เขาได้เหรอ
เออเข้าไปเลยอย่าไปแคร์ เข้าไปเออ
บอกเพื่อนผมเพื่อนตั้ม
เข้าไปเลยบอกว่าเพื่อนกูเนี่ยลงเลย
ได้จริงเหรอ
เออลงเลยนี่แหละ ลงตามนี้เออลงเลย
มีแต่คนมอง
ขวาลงเลยเออ
โอ้นั่นไง
นั่น ด้าลงเลย
ว้าวสวยไหม
เออลงเลย
เราจะเดียวนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยดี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 ตรงนี้ตรงตรงนี้ตรงนี้สัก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 
เฮ้ยซักซักใจเย็น เฮ้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
พูดเล่น
เอาดีเอาดีตรงนี้กูซีเรียสจริงหินว่ะตรงนี้กูซีเรียสจริงว่ะ
ซีเรียส
ล้อเล่นล้อเล่นโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลัว
เอาจริงเฮ้ยตรงนี้กูซีเรียสจริงว่ะ หินว่ะตรงนี้
สักเขาเลย กลัว
ตามอย่า อย่าขับนอกรอยรถเด้อขับตามรอยรถ
มันจะเป็นตรงไหนจะต้องหรือเลี้ยว
ตามรอยรถตรงไปเลยตามรอยตามรอยตามรอยล้อรถน่ะ
เดี๋ยวเราไปไหน
อ่ารถรถมีด้วยเห็นไหม
นู่นไปนู่นเลยนู่นอัน unseen อยู่นู่น
ฮะ
ถ้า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 ขึ้นรถนี้ต้องคนละยี่สิบบาท
เหรอ
อ่าไปกลับคนละยี่สิบบาท
เอาเราเอารถอย่างนี้ไปได้เลยอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วถ้ามีกระบะเราลงเองได้ แต่แล้วแล้วแต่คนนะไอ้นี่เราทราบอ่ะไอ้นี่กูพาลงมากูก็ทราบเหมือนกันว่ะ
แล้วเราไปทางลายไหนวะเนี่ย
เบาๆเด้อ
ทำไมลายมันหายวะ
เอ้ยแต่นั่นมันเบรกให้เราแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ลายนี้ลายนี้
มัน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 มีทางหลบอยู่มีทางมันมันไม่จอดรอให้เราอยู่ตรงนี้
เออ
เราเรารีบไปรีบไปแล้วเฉียงขึ้นไปด้านซ้าย
ตรงนี้ใช่ไหม
เออคอมคอมนี่ไปแล้วเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายเฉียงซ้ายขึ้นไปเฉียงเออเฉียงซ้ายโอเค
เหมือนมันมาบ่อยมากเลยวะ
หมุนขึ้นหมุนขึ้น นี่
แล้วเราขึ้นทางไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นมึงทางนี้ทางนี้สักสักเบาเบาเพื่อนเบาเบาใจเย็น เบาเบาเออทางนี้ค่อยๆไป
ถ้ามันหน้าฝนให้ถ้ามันหน้าฝนนี่มันน้ำท่วมเหรอตรงนี้
เออค่อยๆไป นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกดลงอีกกดลงอีกมึงไม่เห็น อ๋อได้แค่นี้
เออได้แค่นี้ไป
โอ้โหกูว่า
เอ้ยเดี๋ยวข้างหลังมีบาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะให้ให้ให้ข้างหลังไปก่อนก็ได้
ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะเข้าไปก่อน
เออ
มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้
เราไปไงวะเนี่ย
นี่ตรงนี้นี่เลยเลี้ยวขวานี่ขึ้นนี่เลยเออเชื่อกู
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้ย
นี่
มันหลุมนะเว้ย
ไปได้โอ้ย มึงจะร้องทำไมนี่
อ่ะเบาๆเบาๆเออ
เออไปแล้วตรงไปเลยนั่นตามรอยรถน่ะ
เออ
ตามรอยล้อรถขวานี่ขวาสุดอุ้ยนอเชื่อกูหน่อย
เชื่อกูหน่อย
เออมึงดูมือกูนี่
โอ้โหสุดยอดจริงว่ะ
เออตรงไป
เฮ้ย กูไม่เคยมาอย่างนี้
เออ
มึงมากับผีบ้าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
แล้วก็ตรงไปนี่ตรงไปตรงขึ้นไปนี่ เออ เบาเบาตรงขึ้นไปเลยตามล้อรถ
เฮ้ยอาเซียนเคยมาบ่อยแล้ววะเนี่ย
ตามล้อรถนี่เออตามรอยข้างหน้าเลย
ไม่เชื่อมันมาบ่อยมันมั่ว
ไม่ได้มั่วโอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
อะไรของมันวะ
อืม
เอา โค้งซ้ายโค้งซ้าย
โอ้โหซ่าจริงๆ
โค้งซ้าย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
โค้งซ้ายตามทางเดินเออนี่แหละนิ่งๆเลย
เอาเบาๆเบาๆเบรกน้อยเบรกน้อย
ใส่เลยตรงนี้ดิ
โอ้โหสุดยอดมีคนเดินด้วย
สาม
ทัวร์เลย
พัน
สามพันโบกอันเนี้ย
เฮ้ยแต่แต่ได้วิว
อ่านี่ก็สามพันโบกนะจ๊ะ
สวยว่ะ
ถ้าได้ตัดรูปแบบโคตรสวยนะเมื่อกี้
จุ๊บ
มีแต่หินแบบสวยๆเลย
สามพันโบกนี่คือสามพันหลุมเหรอ
ทางไหนวะตรงตรงเลี้ยวซ้าย
ตรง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 
ไม่มีไฟแดงว่ะ
ตรง ห่วย
ไม่มีไฟ
เชื่อหน่อย
โอ้ แดงสามพันโบกนี่คือสามพันหลุมเหรอ
โบคือหลุมพี่
โอ้ยหลุมเยอะเงี้ยเหรอ ไม่เยอะ
ตรงขึ้นไปเลย
เออนั่น
ระเบียงขวาเด้อตรงตรงตรงขึ้นระเบียงขวา
นี่อะไรนี่ สุดยอดจริง
โอเค
เฮ้ยรถเองผ่านว่ะ
ไม่ลองไม่รู้
ถ้าเอารถ
ขึ้นไปให้สุดขึ้นไปให้สุดขึ้นไปให้สุดเบียง
รถเก๋งก็คง
มันหลุมมันหลุม
ขวาเบียงขวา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 เบาเบาลูกเบาเบา
เอาแล้วคนโอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวตะเข็บตะเข็บนี้ตะเข็บนี้มึงจะลงนู่นโอ้ยหนอ
เฮ้ยใจเย็นเย็น
ตกนะ
ไม่ได้ขับเองเลย
เอาแล้วคนเข้ามารถกระบะกันเนี่ยเหรอคนที่
อ่าตรงนี้ตรงตรง
จอดนู่นใช่ไหม
เยอะ
อ่าจอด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 ได้แค่ลานหินนี้จอดได้แค่ลานหิน
เดี๋ยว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 ถ่ายรูปก่อน
จอดได้แค่ลานหินนี้
อ่านี่ครับสามพันโบนะครับ
เนี่ยวนเล่นตรงนี้แหละวนเล่นเลย
อ่ะ หมุนก่อนรอบนึง
เฮ้ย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 หลุม
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ย
ๆตกหลุม
เฮ้ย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 หลุมใหญ่ด้วยนะมึง
โอ้โหมีน้ำด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆ
โอ้ยสวยว่ะ
หลุมใหญ่ด้วยนะมึง
เออ
ซ่าจริงว่ะ นี่แหละดันขึ้นไปไปหารถคันนู้นนู่น
มันมันไม่ใช่รถรับจ้างหมดแล้ววะ
เฮ้ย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 
มันมีแต่รถรับจ้างนะไว้ดูดิ
ตอนนี้ เออใช่มีรถรับจ้างมีเราซ่าลงมาคันเดียวนี่ก็
รถรถขึ้นมาจอด
อืม
เลยไม่มีใครเข้าลงมานี่
เราระดับไหนแล้ว
หมุนขึ้นเลยหมุนขึ้นเลยนู่นนู่นฉีกออกไปนู่นฉีกออกไปสุดเลย หรือหรือเอาไว้ตรงเนินนี้ก็ได้ จอดได้หมด
ปองเพื่อนปองพล
เออเอาไว้เอาไว้เนินนี้ก็ได้ไว้เนินนี้แหละ เนี่ยข้างๆคันน้ำเงินนี่เลย
เนี่ยเหรอตรงนี้แหละ
ผมลูกท่านรองครับบอกเลยนะมึงเป็นใครวะ
เออ ข้างๆคันน้ำเงินนี่
กูลูกท่านรองครับ
ข้างๆคันน้ำเงินนี่โอเคจอดนี่เลย
โอ้สุดยอด
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อเฮ้ยพักพ่อพ่อพ่อเบรกดิโอ้ย
โอเคเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยสัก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 
อะไรวะ
กลัวเองเบรกไม่อยู่
เฮ้ยมันมั่นใจในเบรกรถมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งปิดนะเดี๋ยวเดี๋ยว
โหเรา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 ไปยืนเราไปยืนมามามา
ให้เราไปยืนข้างหน้าเออ
อ่าเราเรา
ให้เป็นส่วนหนึ่งของวิดีโออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
เราเดินไปยืนข้างหน้ากัน
เออมา
สุดท้ายขับรถมาเพื่อเจอไอ้สี่คนนี้อะไรเงี้ย
เออ
ไปเจ๊
ซ่าจริงเลย
เฮ้ๆหน่อยแล้ว
เฮ้ยไม่มีใครเข้าลงมานะ มามา โอ้โหชัดเลย ดูคู่ชัดเลยมาเอาลงไปด้วยมาปิดปิดล็อก